แอบมาดูครับพี่น้อง พอดีได้ยินเสียง <laughs> จิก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 นะครับ นี่ครับที่เราเอาไข่ไว้นะครับ เป็นไข่จิ้งหรีดนะครับ ทีนี้ ตอนนี้ก็ นะครับ อยากให้ ทุกคนได้เห็นนะครับว่า มันไข่เยอะไหมนะครับ แล้วก็ตัวไหนไข่บ้างนะครับ มันสวยงามมากนะครับก็ตัวแอบดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ มันมีปรากฏการณ์หนึ่งครับ ก็คือเราใส่ นะ เดี๋ยวเราลอดมุ้งลวดเข้าไปดูท่านผู้ชมกลัวแมงวันครับไม่ใช่อะไร นี่ครับ สังเกตตัวมันนะครับ <coughs> ตัวจิ้งหรีดที่ขึ้นมาไข่โอ้โห นี่ครับ จากตัวเล็กๆนะครับ ตึงๆนะครับ ที่ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ ทีแรกที่มันอยู่ข้างล่างนะครับตัวก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ใส่ถาดไปเพิ่มนะครับ ใส่ถาดไข่ไปเพิ่มประมาณสัก2อันนะครับ คือถาดฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ถาดฝั่งนี้นะครับ ทีแรกว่าจะเอาไข่นิดเดียวท่านผู้ชม แต่ว่าคิดไปคิดมาแม่ตุ๊กกี้บอกว่า โอ้กว่าที่เราจะได้นะครับ <laughs> กว่าที่เราจะเลี้ยงออกมาได้ก็เลยว่าอยากจะเอาไข่มันไปเยอะๆหน่อยเพราะว่าลำพังตัวของตัวจิ้งหรีดที่เราเลี้ยงตรงนี้ไม่ได้เยอะนะครับ ชั่งกิโลแล้วก็ไม่น่าจะเกิน3กิโลนะครับแม่ตุ๊กกี้บอกว่า ไม่น่าจะเกิน3กิโลทีนี้ก็ เอาไข่ให้มันเยอะนะก็เลยคุณตัวก็เลยเอาใส่น้ำใส่ ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ใส่ถาดเอามาลองอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะตกใจเนาะ อันนี้ให้อาหารไปนิดนึงครับ ทีแรกว่าจะไม่ให้กินด้วยซ้ำไปนะครับ คนแถวบ้านเขาเลี้ยงเขาก็บอกว่าไม่ต้องให้กินนะครับ ให้น้องตั้งใจไข่ก่อน ไข่เสร็จค่อยกินนะครับ เดี๋ยวเขาจะทั้งกินทั้งไข่เดี๋ยวเขาจะไข่ไม่เต็มที่บอกว่างั้น ที่กูตัวก็ เอาให้เขากินนิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่มีแรงไข่นะครับ ให้หัวอาหารเม็ดไปนะครับ แล้วก็ให้เมล็ดผงชูรสนะครับ ไม่ใช่เมล็ดดิ ใบต้นชายานะครับ ต้นชายาให้ไปนิดนึง ประมาณนี้ ทีแรกให้ไม่กินนะ ทีนี้เอาไปเอามากินจนได้นะครับ เพราะว่าน้องไม่มีอะไรกินนะ ดูนะครับ นี่ เขาบอกว่าเอาขึ้นข้างบนนะมันจะตามขึ้นมาไข่ข้างบนนะครับ แต่คุณตัวว่าเอาไว้ข้างล่างเนี่ยดีนะครับ เนี่ยเขาไข่ข้างล่างเนี่ยมันดีกว่า แล้วใกล้ใกล้กันด้วย ร้องทั้งคืนนะครับ เนี่ย ก็คือเขาจะพยายามร้องแล้วก็เขาจะพยายามหาคู่ ประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ตัวหนึ่ง มันมีหลายๆตัวกำลังผสมพันธุ์อยู่บ้างก็มีนะครับในที่นี้ นี่ครับท่านผู้ชม นะครับ แต่มาเปิดดูนะครับ ตามจริงเมื่อกี้ก็ไม่ให้เปิดดูนะครับ เราแอบมาดู เพราะว่าสังเกตเห็นนะครับได้ยินเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวก็กว่าทุกวันครับเนี่ย นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณตัวมาดูอีกทีแล้วกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ดูอีกทีครับ